มีภาพหนึ่งเป็น การ์ตูนนะ ดูแล้วก็ เนื้อหามันชวนคิดนะ เป็นภาพชายคนหนึ่งอยู่ในห้องขัง ในห้องขังนั้นก็มีเขาคนเดียว แล้วก็ท่าทางก็ ผอมโซ แล้วก็โทรมนะ แสดงว่าอยู่ในคุกนี้มานาน หน้าห้องขังหรือว่า หน้าซี่กรงเนี่ย มีของสองสิ่ง วางอยู่ ได้แก่ ขนมปัง แถวยาวน่ากิน อีกชิ้นหนึ่งก็ เป็น ลูกกุญแจ ที่ใช้ไขห้องขัง ของสองสิ่งเนี่ย ชายคนนั้นเอื้อมมือไม่ถึงนะ มันอยู่ห่างจาก ซี่กรงก็ประมาณสัก ฟุตครึ่งหรือ2 ฟุต แต่บังเอิญในห้องขังเนี่ยมันมี คล้ายๆกิ่งไม้นะ หรือว่า คล้ายๆไม้บรรทัดนะ ที่ชายคนนั้นเนี่ยสามารถจะ เอามาใช้เขี่ย ของที่อยู่ข้างหน้า ห้องขังได้ ก็ทายนะว่าเนี่ยก็จะใช้ไม้นั่นเขี่ยอะไร ระหว่างขนมปัง กับ ลูกกุญแจ เพราะว่าในภาพเนี่ยชายคนนั้นเนี่ยใช้ไม้เนี่ยเขี่ย ขนมปังนะ ซึ่งมันก็ ชวนให้เกิดคำถามขึ้นมานะว่าทำไมเขา ถึงเลือกเขี่ยขนมปัง ทำไมไม่เขี่ย ลูกกุญแจ ภาพนี้ก็อาจจะบอกว่าคนเราเนี่ย ถ้าให้เลือกระหว่าง อิ่มท้องกับอิสรภาพเนี่ย คนก็เลือกท้องอิ่มก่อน แต่ที่กำลังหิวเนี่ย ขอ อาหารหรือขนมปังก่อน ให้อิ่มท้อง หายหิว ส่วนอิสรภาพนี่เอาไว้ทีหลัง มันก็น่าคิดนะว่าคนเรา ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยทำไมคนเราจึงเลือก อิ่มท้องก่อนอิสรภาพ เป็นว่าอิสรภาพนี่เป็นเรื่องของจิตใจนะแต่ว่า ท้องหิวเนี่ยมันเป็นความทุกข์ที่ ชัดเจน ที่จริงเนี่ย ถ้าชายคนนั้นเลือก เขี่ย กุญแจก่อนนะ เราก็ใช้ลูกกุญแจนั้นนะไขประตู พอเขามีอิสรภาพ ออกมาจากห้องขังได้เขาก็สามารถจะ หยิบ ขนมปังไปกินได้นะ ก็หมายความว่าอิสรภาพกับ ความอิ่มเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องสิ่งที่แยกขาดจากกันหรือต้องเลือกระหว่างอันใดอันหนึ่ง แต่คนเราเนี่ย บ่อยครั้งเราชอบ มองปัญหา หรือมองสิ่งต่างๆและสถานการณ์แบ่งออกเป็น คู่ตรงข้าม คือว่าต้องเลือกอันใดอันหนึ่ง ต้องเลือกระหว่าง ขนมปังหรือไม่ก็กุญแจ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย ขนมปังกับกุญแจนี่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องแยกกันนะ เรา เลือกกุญแจ มีอิสรภาพแล้วออกมาจากห้องขังก็ สามารถจะหยิบขนมปังกินได้ ทุกวันนี้เนี่ยมันจะมี คนมักจะมอง สิ่งต่างๆออกเป็นขั้วออกเป็นคู่นะ อย่างเช่น หลายปีก่อนแม้ทุกวันนี้ก็ยังมองว่าการอนุรักษ์ธรรมชาติกับการพัฒนาเนี่ย เราต้องเลือกนะ ถ้าจะเลือกการพัฒนาการอยู่ดีกินดีก็ต้องยอม ให้มีการ เบียดเบียนธรรมชาติ อนุรักษ์ธรรมชาติไม่ได้นะถ้าเราเลือกจะพัฒนาเศรษฐกิจ อนุรักษ์ธรรมชาติก็หมายความว่าเราก็เลือกที่จะ ไม่พัฒนา อันนี้มันเป็นขั้วตรงข้ามนะที่ มันหลอกเรา เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการพัฒนากับการอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยกันได้ และมันจำเป็นต้องไปด้วยกันด้วยนะเพราะว่า ถ้าเกิดธรรมชาติถูกทำลาย เช่นเกิดมีการตัดไม้ทำลายป่า ต่อไป น้ำท่าก็จะไม่อุดมสมบูรณ์ พอน้ำแห้งขอบ การพัฒนาการเกษตรกรรมก็ลำบาก หรือแม้แต่อุตสาหกรรมก็ไม่มีน้ำใช้ หรือว่าพอหน้าแล้ง นะ พอฝนตกน้ำท่วม ไม่มีป่าคอยดูดซับน้ำพอน้ำท่วม เศรษฐกิจ มันก็ถูกกระทบนะ ทำอะไรไม่ได้เลยอย่างชัยภูมิเนี่ยพอน้ำท่วมเนี่ย ธนาคาร ร้านค้าเซเว่น ร้านอาหาร เรียกว่าต้องปิดตัวหมดเลย เศรษฐกิจก็ยุบแย่ไปเลย นี่เพราะ เราไม่อนุรักษ์ธรรมชาติ หรือพอปล่อยให้ดินมันแห้ง พอใช้สารเคมีเยอะดินใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีมากดินมันแข็ง แล้วดินตาย ปลูกอะไรก็ขึ้นยาก มันก็ทำให้การเกษตรเนี่ยมีปัญหา ต้นทุนก็สูงนะต้องซื้อปุ๋ยมากขึ้น ก็เริ่มเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจ ยังไม่นับนะถ้าเกิดว่าใช้ยาฆ่าแมลงมากเกิดผึ้งตาย หรือว่าผีเสื้อลำบาก เลือกสวนไร่นาก็ลำบากเลยเพราะว่าไม่มีตัวแมลงที่ผสมเกสร อันนี้ไม่ใช่นะว่าการอนุรักษ์ธรรมชาติการพัฒนาเศรษฐกิจมัน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเลือก ไม่ใช่ขั้วตรงข้ามนะแต่มันไปด้วยกัน เช่นเดียวกันนะโลกกับธรรมเนี่ย มันก็ไม่ได้แยกกันนะ บางคนบอกเนี่ย ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมหรอกนะฉันต้องทำมาหากิน นะ ฉันต้อง ทำมาหากินเพื่อได้ประสบความสำเร็จ ไม่มีเวลามาปฏิบัติธรรม อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะเพราะว่า ถ้าไม่สนใจฝึกจิตด้วยการปฏิบัติธรรม ในการทำมาหากินเพื่อหวังความสำเร็จ ก็อาจจะไปได้ไม่ไกล เครียดเสียศูนย์ นะ เป็นโรค ความดันเส้นเลือดในสมองแตกโรคซึมเศร้า เพราะเครียดมากนะจากการทำงาน หรือเป็นเพราะว่าไม่สนใจธรรมะ ศีลไม่สน นะคอร์รัปชัน ก็อาจจะประสบความสำเร็จไม่ได้นานสุดท้ายก็ ติดคุก หรือว่า ถูกคดีความหรือถูกกลั่นแกล้งถูกแก้แค้น งั้นโลกธรรมก็ไปด้วยกัน นะ และที่จริงแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะ เอาธรรมะเนี่ยไปใช้กับการทำงานทางโลกได้ อย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสพูดอยู่เสมอนะการทำงานคือการปฏิบัติธรรม นะโลกกับธรรมไม่ได้แยกกัน แม้แต่การปฏิบัติธรรมเนี่ยหลายคนเนี่ยก็มองนะว่า ต้องเลือกนะระหว่างสติเนี่ยหรือสมาธิ ต้องเลือกระหว่างความสงบ กับ ความมีสติระลึกได้หรือความรู้สึกตัว นะ ต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง จริงๆไม่ใช่เลยนะ แม้ว่าที่นี่เนี่ยเราจะเน้นเรื่องสติเรื่องความรู้สึกตัว แต่สุดท้ายมันก็นำพาไปสู่ความสงบ ทางจิต เพราะว่าถ้าเรามีสติ รู้ทันความคิดและอารมณ์ มันก็ไม่ถูกความคิดที่เป็นลบอารมณ์ที่อกุศลมาครอบงำทำให้จิตใจรุ่มร้อน ถึงแม้ใหม่ๆเนี่ยเราจะไม่เน้นเรื่องความสงบนะ ไม่ห้ามคิด เปิดตา เคลื่อนไหว บางคนมองว่าเนี่ยที่นี่ที่อื่นก็สอนให้นิ่งจะได้สงบ แต่ที่นี่สอนให้เคลื่อนไหวแล้วก็จะได้รู้ รู้นี่คือรู้สึกตัว แต่พอรู้สึกตัวมากๆนะ มันก็สงบได้แม้จะไม่นิ่งนะแม้จะเคลื่อนไหวแม้จะทำงานแม้จะเปิดตาจิตก็สงบได้ เสียงกระทบ หู จะเป็นเสียงดังคำต่อว่าด่าทอใจก็สงบ เจอคนไม่น่ารัก ก็จิตใจก็ไม่ขุ่นมัว เพราะรู้ทันความคิดที่มันเกิดขึ้น นี่เรียกว่าสงบ เพราะว่ารู้สึกตัว มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องแยกกันนะระหว่างสติกับสมาธิ หรือว่าต้องแยกระหว่าง จะเอาความสงบหรือจะเอาความรู้สึกตัวไม่ใช่ ถ้าเรา เจริญ สติทำความรู้สึกตัวมากๆความสงบก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อิสรภาพกับการอิ่มท้องนี่มันก็ไปด้วยกันได้นะไม่ใช่ต้องเลือก ระหว่างขนมปังนะกับ ลูกกุญแจ ถ้าเลือกลูกกุญแจเปิด ห้องขังเป็นอิสระ ก็สามารถเดินมาหยิบขนมปังได้ มองในแง่หนึ่งนะ ชายคนนั้นเนี่ยแกอาจจะคิดว่า เอาขนมปังก่อนเพราะหิว นะ เสร็จแล้วค่อยมาเขี่ยกุญแจ เขี่ยขนมปังก่อนแล้วค่อยมาเขี่ยกุญแจ นะ แต่ก็อาจจะเขี่ยไม่ทันก็ได้นะเพราะเขี่ยขนมปังกินขนมปังเสร็จ ไม่ทันเปิด ประตูห้องขัง นะ เจ้าหน้าที่เขาก็มาเห็นซะก่อนก็เป็นอันว่า ต้องติดคุกต่อไปถึงแม้จะอิ่มท้อง แต่คนเราเนี่ยแม้จะรู้นะว่า อิสรภาพเนี่ยเป็นของดี แต่ อะไรก็ตามที่ช่วยทำให้อิ่มท้องก่อนฉันก็เลือก คนเราเนี่ย โดยพื้นฐานโดยนิสัยเนี่ย เราชอบสบายก่อน ไอ้การที่จะอด ยอม หิว แล้วก็มาสบายทีหลังเนี่ย คนไม่ค่อยเลือก เพราะฉะนั้นเนี่ย ในภาพเนี่ยมันก็ชายคนนี้ก็เลยเลือก ขนมปังก่อน นะ อิสรภาพไว้ทีหลัง นะ เพราะคนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้นะ เลือกความสบายก่อน จะให้รอ เช่นรอหิวสักหน่อย แล้วค่อยอิ่มทีหลัง เมื่อเป็นอิสระแล้วเนี่ย หลายคนไม่ยอมนะ เพราะว่า คนเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว อะไรที่มันสบายก็เอาก่อน ถึงแม้ว่า ตอนหลังจะลำบาก ของบางอย่างเนี่ยถ้าเราอดทนสักหน่อย แล้ว สบาย คนไม่ค่อยเลือกนะ เขาเคยทดลองนะกับเด็กนะ5 ขวบเนี่ยแหละ เอาขนมลูกกวาด ฝรั่งนี่มันก็ใช้ขนมที่เด็กชอบคือมัชมัลโล่ สวยๆอร่อยๆมาวางไว้บนโต๊ะ ในห้อง แล้วเด็กก็ 20-30 คนนะ ขนมมัชมัลโล่มันก็พอสำหรับเด็กทุกคน เกินพอด้วยซ้ำ ครูก็บอกนะว่า ถ้านักเรียนเนี่ย หยิบเดี๋ยวนี้เลยนะ ได้ไปเลยคนละ1 เม็ด1 ลูก แต่ถ้าอดทนอีก15 นาทีนะ ได้2คิดด้วยหัว ด้วยเหตุผล ด้วยสมองก็รู้ว่า2มันดีกว่า1แต่พอให้นักเรียนเนี่ย เลือกนะโดยที่ครูไม่อยู่ในห้องนะ ปรากฏว่าส่วนใหญ่นะ เลือก มัชเมลโล่ ขอเลือกทันทีเลย ไม่ยอมคอย มีแค่1 ใน 3 1 ใน 4ที่คอย15 นาที เพราะรู้ว่าถ้าคอยแล้วจะได้2แต่ส่วนใหญ่ไม่ยอมคอย ขอกินทันทีเลย ก็คงใช้คล้ายกับชายที่อยู่ในคุกนะ หิวเลยขอกินขนมปังก่อน ส่วนอิสรภาพไว้ทีหลังหรืออาจจะไม่สนก็ได้ เราจะต้องเป็นคนที่เขารู้จักอดกลั้นนะหิวก็จริงแต่ว่าอดไว้ก่อน ขอเคลียร์เอา ลูกกุญแจก่อน เพราะว่า ไขกุญแจออกแล้วเนี่ยมันถึงจะได้กินทีหลัง ก็ไม่รู้จะไขออกได้นานเท่าไหร่เพราะว่า ลูกกุญแจจะ มีสนิม คนก็บางคนคิดแบบนี้นะว่า กว่าจะเป็นอิสรภาพเนี่ยอีกต้องนานขอกินอิ่มก่อน แต่อิ่มแล้วจะได้เป็นอิสระหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าคนเราเนี่ยถ้าว่าเรารู้นะถ้าเรายอมลำบากนะ เราก็อาจจะสบายทีหลังได้เช่นที่เรา เด็กหลายคนเนี่ยอุตส่าห์เรียนหนังสือ ทำไมถึงยอมเรียนหนังสือทั้งที่มันลำบาก ไม่ได้เล่น เพราะเขาเชื่อว่าเนี่ย หรือเขามั่นใจว่าเนี่ยเมื่อเรียนหนังสือตั้งใจเรียนแล้ว วันหน้าก็จะสบาย หรือบางคนเนี่ย ขยันทำงาน เที่ยวไม่ค่อยเที่ยวหรอกเสาร์อาทิตย์ถ้าทำงานได้ก็ทำ เพราะอะไรเพราะเขาเชื่อว่าเมื่อเขาคิดว่าเนี่ย วันนี้ยอมลำบากยอมเหนื่อยแล้วพรุ่งนี้หรือว่า วันหน้าจะสบาย คนที่อดออมเนี่ย แทนที่จะเอาเงินไปซื้อโน่นซื้อนี่ กินดื่มเที่ยวเล่นเนี่ยเพราะอะไรเพราะเขา มีความรู้จักอดทน อดออมวันนี้เพื่อที่เราจะได้สบายวันหน้า ทำไมเราต้องออกกำลังกายยอมเหนื่อย นะ เพราะว่าถ้าเรายอมเหนื่อยวันนี้วันหน้าเราสบายสุขภาพเราดี โรคอ้วนไม่เล่นงานโรคหัวใจไม่ถามหา เบาหวานก็ด้วยนะ แต่ทำไม่ได้มันต้องยอมนะยอมลำบากก่อน วิ่งออกกำลังกายก็เหนื่อย แทนที่จะนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือนั่งดูโทรทัศน์ ต้องไปวิ่งออกกำลังกาย อันนี้เหนื่อยแน่นะแต่ว่ามันสบายทีหลัง เพราะคนที่มีปัญญาเนี่ยเขาจะยอมลำบากก่อน เพราะเขารู้ว่าวันหน้าจะสบาย อดออมวันนี้ และวันหน้าก็จะ มีใช้ นะ รวมทั้งในวัยชรา แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยนะ ไม่อยากจะอดออมวันนี้ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด ถ้าวันนี้ยังกินดื่มเที่ยวเล่นได้ก็ทำ ไม่คิดจะออกกำลังกาย มันเฉพาะคนที่เขาสามารถที่จะ รู้จักลำบากก่อนนะเขาจึงจะมีความสุขสบายวันหน้า เช่นกินอาหารก็ยอมกินอาหารจืดๆรสไม่จัดจ้านหวาน มันเค็มก็เลี่ยงแม้จะอร่อย แม้จะชอบแต่ก็อดเอาไว้ เพราะรู้ว่า ถ้ากินอาหารแบบนี้ อาหารที่รสไม่จัดจ้านมากสุขภาพจะดี นะไม่เป็นโรคอ้วน ไม่เป็นโรคสารพัดนะโรคหัวใจ เช่นเดียวกันนะ การที่เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็หมายถึงว่าเรา เลือกที่จะไม่ไปเที่ยวสนุกสนาน ไอ้การปฏิบัติธรรมเนี่ยลำบากลำบากในแง่ที่ว่า นอกจากไม่สนุกแล้วเนี่ยบางทีเบื่อ บางทีต้องสู้กับ อารมณ์ความฟุ้งซ่านต่างๆ แต่ว่า มันก็ลำบากแค่วันนี้นะวันหน้าก็จะสบายเพราะพอเราจิตเรามีการพัฒนา มีสติมีสมาธิมีความรู้สึกตัว เจอสิ่งกระทบต่างๆก็ปล่อยวางได้ง่าย เจอสิ่งที่ไม่น่ารักไม่พอใจก็ไม่ทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจก็ไม่ทุกข์ นะเพราะว่า รักษาจิตเอาไว้ได้หรือมีปัญญา ไม่ปล่อยให้ใจเนี่ย ถูกบีบคั้นด้วยอนิฏฐารมณ์คือ รูปกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ถูกอกถูกใจ มันเกิดขึ้นรอบตัวแต่ใจไม่ทุกข์เพราะว่าปฏิบัติ มีการฝึกจิต ในขณะที่คนที่ไม่ปฏิบัติเพราะเขาไม่อยากลำบาก เขาอยากจะสบาย หรือเขาอยากจะใช้เวลาหาเงินหาทอง สุดท้ายพอถึงเวลาที่เจอความพลัดพรากสูญเสียก็กลุ้มอกกลุ้มใจ เจอคำต่อว่าด่าทอก็เครียด นะ คนเราเนี่ยถ้าว่าเรารู้จักอดทนรอคอยได้เนี่ย ยอม ลำบากก่อนก็มีโอกาสที่จะสบายในวันหน้า แต่ว่าน้อยคนนะที่จะเลือกวิถี ที่ว่านะส่วนใหญ่ก็ ขอสบายก่อน ส่วนวันหน้าเป็นยังไงว่ากันอีกที ตอนนี้ สูบบุหรี่กินเหล้า นะ จะให้เลิกก็ยากเลิกแล้วมันทุกข์จะลงแดงเอา ทั้งที่ถ้าเลิกแม้จะทุกข์แม้จะลงแดงบ้างแต่ว่า วันหน้าก็จะสบายแต่น้อยคนจะเลือกวิธีนี้ ก็ สนองกิเลสต่อไปกินเหล้าสูบบุหรี่ นะ เพลินนะ ส่วนวันหน้าจะเจอโรคภัยไข้เจ็บอย่างไรนะ ไม่สน แต่ถึงไม่สนยังไงก็ต้องเจอนะถ้าว่า ไม่มีการยับยั้งชั่งใจ สมัยนี้เนี่ย แม้จะคู่คนเนี่ยจะสอนลูกสอนหลานว่าให้ต้องมีความรู้มาก ให้ต้องมี รู้ภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษภาษาจีน รู้วิชาการต่างมากมายนะ แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายเลยนะถ้าไม่รู้จักคอยไม่รู้จักอดทนรอคอย และเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้คน ลูกหลานเนี่ย มีความได้เปรียบนะ ความได้เปรียบไม่ใช่ที่ว่ามีความรู้เยอะ แต่ที่ว่ามีความรู้จักอดทนรอคอยและ ควบคุมตัวเองได้ เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่สนใจกันแล้วที่จะ ฝึกให้รู้จักอดทนรอคอย หรือฝึกให้มีระเบียบวินัย อยากได้อะไรก็เสพทันที นะ เลือกสุขไว้ก่อน ทั้งที่ อาจจะรู้ว่า วันหน้าจะลำบาก แต่อดทนไม่ได้นะที่จะ เรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวาน นี่อดเปรี้ยวกินหวานเนี่ย อดยากนะเพราะว่าไม่รู้จักควบคุมจิต จิตถูกล่อเราเย้ายวนได้ง่าย เพราะว่าไม่รู้จักอดทนรอคอย แต่ถ้าเราจะอดทนรอคอยนะ แม้กระทั่งในการปฏิบัติธรรมเนี่ย อดทนรอคอย นะเจริญสติทำแล้วทำเล่า ทั้งวันก็ยังไม่เห็นอะไร ก็ไม่ท้อทำไปเรื่อยๆอย่างที่พูดเมื่อวาน คนที่จะทำไปเรื่อยๆเอาปริมาณไว้ก่อนทำเยอะๆเนี่ย มันต้องเป็นคนที่ไม่ใจร้อนต้องรู้จักอดทนรอคอย ไม่หวังผลเร็ว ถ้าหวังผลเร็วเนี่ยจะ ทำไม่ได้นาน เพราะผล มันออกมาช้าก็ท้อแท้ผิดหวังแล้ว เลิกทำดีกว่า แต่คนที่อดทนรอคอยได้นี่เขา มันแม้ ผลที่ปรารถนายังไม่เกิดก็ไม่เป็นไรก็ทำไปเรื่อยๆถือว่าทำเล่นๆไปแต่ทำจริงๆคือทำเยอะๆทำบ่อยๆ แต่ว่าในบรรดานักปฏิบัติธรรมเนี่ยน้อยคนนะที่จะอดทนรอคอยได้เนี่ย หลายคนมักจะบอกว่าเนี่ยทำยังไงถึงจะจิตมันจะสงบเร็ว นะคำถามนี้คือคำถามที่เจอบ่อยทำไงจะสงบเร็ว ทำไงจะรู้สึกตัวได้เร็ว จะเอาเร็วไว้ก่อนเนี่ยอยากจะหาทางลัด เพื่อการปฏิบัติธรรมมันไม่มีทางลัดนะ แม้ทางที่เป็นทางตรงแล้วเนี่ย มันก็ต้องอาศัยเวลา ต้องอาศัยความเพียรต้องทำเยอะๆทำบ่อยๆ อย่างที่พระเจ้าตรัสว่ามนุษย์ล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ต้องล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรถ้าไม่มีความเพียรเสียอย่างแล้ว นะ แม้จะปฏิบัติถูกทาง มันก็ไปไม่ถึงไหน ดังนั้นการรู้จักอดทนรอคอยเนี่ยสำคัญมากคือหมายความว่า ยอมลำบากยอม เหนื่อยวันนี้ เพราะเชื่อว่า ผลพวงข้างหน้าเนี่ย มันก็คือความสำเร็จ แล้วความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นได้ก็เฉพาะกับคนที่รู้จักคอยเท่านั้นแหละ ถ้าไม่รู้จักคอยแล้วเนี่ย มันก็ได้แค่ความสุขชั่วครู่ชั่วยาม เพราะฉะนั้นฝึกเอาไว้นะสะสมนิสัย ให้รู้จักอดทนรอคอยซึ่ง มันไม่ใช่แค่ขันติอย่างเดียวนะมันต้องมีสติด้วย เพราะถ้ามีสติเนี่ยมันก็จะไม่แพ้ต่อกิเลสต่อสิ่ง ร่อเร้าเย้ายวน ต่อนิวรณ์ห้านะไม่ว่าจะเป็นกามฉันทะ พยาบาท อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่าน หรือว่า ความง่วงเหงาหานอนรวมทั้งความลังเลสงสัยวิจิกิจฉา จะฝ่าทะลุนะนิวรณ์ห้าหรืออุปสรรคของการปฏิบัติเนี่ยก็มันต้องมีความ รู้จักอดทนรอคอยโดยมีสติเป็นตัวนำนะ และวิริยะเป็นตัวผลักเนี่ยมันถึงจะประสบความเจริญ